เฮ้ยจอมกูหิวว่ะ
เออ ไม่เหรอเขาได้มือตรงปะ
ฮะกูหิวกูหิว
อ๋อ
กูหิว
อ้าว
เออ
หิวก็ไปหาอะไรกินดิผมทำงานอยู่
มึงทำให้กูกินหน่อย
ผมทำงานอยู่คุณเห็นไหมเนี่ย
กูยังทำมาม่าไม่เป็นเลย
ก็เรื่องของคุณดิทำแค่นี้เอง
โอ้
คุณก็ไปทำเองดิ
เอิร์ธเอิร์ธทำอะไรให้กูกินหน่อยดิกูหิวว่ะ
ได้ได้อยากกินอะไรอ่ะ
มึงอะไรก็ได้อิ่มอิ่มสดชื่นสดชื่นกูเหนื่อย
จัดไป สวัสดีครับมาพบกับรายการ Exact Meal นะครับวันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชให้ดีทานกันนะครับ สำหรับรายการนี้เป็นตอนแรกนะครับก็ point เลยหลักๆเลยก็คือเวลาอยู่บ้านคนเดียว หรือคนที่บ้านไม่ว่างทำอะไรให้กินเราจะทำอะไรกิน เองดี ครับมาเริ่มกันเลยครับดีใส่ไข่เปล่า
ใส่ใส่เอา
ไหนดูมีอะไรกินบ้าง มีขนมปัง มี ปลาทูน่ากระป๋อง เฮ้ยมีไข่นกด้วย นกพันธุ์อะไรเนี่ยไม่มีเปลือกไข่ ไหนดูสิตู้เย็นมีอะไร มีน้ำผึ้ง แล้วก็ในนี้ ไม่ใช่น้ำยานี่มันน้ำยาล้าง ห้องน้ำ ในถั่ว ทีนี้อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือขนมปังนะครับ แล้วก็เอาไข่มาก่อน ไข่แตก ต่อไปก็เป็น เนยถั่วนะครับจากสดๆจากถังขยะ ก็ควานมันลงไป แล้วก็สักประมาณนี้ แล้วก็ ทาบางๆนะครับ ก็ทาบางๆ ให้เป็น บางๆให้เป็นก้อนๆ ให้ทั่วๆอย่างนี้ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือโปรตีนคนเราจะขาดโปรตีนไม่ได้อันนี้ก็ทูน่ากระป๋องที่เจอเมื่อกี้นะครับ ก็ บีบให้มันละเอียด แล้วก็แบบ วางลงไป กดให้มันละเอียดให้มันเป็นก้อนๆ สักครึ่งหนึ่งก็พอเดี๋ยวมันจะไหล อ่ะแล้วดีอยากได้กรอบๆหรือว่านิ่ม
นิ่มๆแล้วกันนะครับ
ๆนิ่มๆนิ่มๆงั้นต้องใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้งมันจะ ทำให้ทุกอย่างนิ่มลง นี้ก็หาซื้อตามได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือว่าจะหยิบออกมาจากช่องแข็งก็ได้ทุกบ้านมีหมด แล้วก็ราดไปบนไข่ เมื่อกี้บอกอยากกินอะไรนะสดชื่นสดชื่นใช่ป่ะ
อืม
อะไรที่มันสดชื่นมั่ง อ่ะเจอแล้ว โบตันนูต sugar free รสน้ำผึ้งมะนาวอันนี้เนี่ย สดชื่นแน่นอนครับ เอาไม่ออก แล้วก็จะฝังมันลงไปในทูน่านะครับเพื่อ เพิ่มความสดชื่นนะครับให้แซนด์วิชของพี่ดีนะครับ ใส่ไปเยอะๆ แถมแถมแถมเอาหมดแผงไปเลยอร่อยดี ครับแล้วทีนี้ก็เอาทั้งสองส่วนนะครับมาประกบกัน เพิ่มให้อีกแผ่น โอเค เสร็จแล้ว เอาไปเสิร์ฟกันเลยดีเสร็จแล้ว
เชด น่ากินจัง ปะโอ้โหมันหิวเลยสามแผ่นเลย
กินเลยกินเลย
กินเลยเหรอ
กินเลย
ได้ได้มาโอ้ยเฮียใหญ่จังวะ
เออทำให้พิเศษเลย
โอ้ยมีไข่ปลาแซลมอนด้วยนะ อือหือกูหาเนื้อไม่เจอเลย เจอแบบอือหือ รสชาติเยี่ยมมากเยี่ยมมากมึงอือหือ อ่ะมึงเสร็จแล้วแดก
ครับ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เว้ย อืม เนาะ